เอาละนะคะ สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่บ้านเราก็มี มามาอิสเบลมามาโอนใน YouTube
Oh my god.
ปีใหม่บ้านเราก็มี หมูกระทะหมากระทุนะคะ สนุกสนานกันเลย หมูกระทะหมากระทุ
วิลเลียมจะเอาไหม
ปีใหม่บ้านเรามีหมูกระทะนะคะ ทุกคน
เอาหมูไหม
ปูหมูกระทะอร่อยไหมปูแซ่บๆปูปูไม่สนใจแล้วกูแกะอย่างเดียวกินอย่างเดียวเลยจ้า บ้านเราหมูกระทะนะจ้าปีนี้อ่ะกุ้งสุกแล้วนี่นี่กุ้งพี่เบสกุ้งสุกแล้ว กลับหมูหน่อย
ไหนอันนี้อันนี้อันนี้ฮอทดอก
กุ้งยังเอานี่เอาให้ปู
กินได้
ร้อนร้อนอ่ะเอาไปให้แกเลย
กินได้โซเฟีย
อาเบสเอานี่ใส่ไหม
มันเป็น
วุ่นวายหน่อยนะคะ ทุกคนกุ้ง โซเฟียไม่ชอบอลิสาอร่อยไหมคะ
โซเฟีย
หมูกระทะนะคะ ทุกคนป้าดไม่ทันเด็กน้อยเลยแม่นัด แม่นัดกินไม่ทันเด็กนะจ๊ะ
ย่างไม่ทันแล้ว
ย่างก็ไม่ทันนะจ๊ะเดี๋ยวอีกสักพักอีกอีกให้ยี่สิบอีกสิบนาที เด็กก็จะนิ่งแล้วนะคะ ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็หมูหมักเองทั้งนั้นล้วนๆกุ้งในสุกแล้วเอาให้ปู น้ำซุปทำเองร้วนๆนะคะ บอกก่อนเลย อร่อยไหมคะพี่เบลล่า
อะไร
ไหนกินสิพี่เบลล่ากินสิ
That is not chicken.
อะไรวิลเลียม
มีสองเตาเตานี้กับเตานี้นะคะ
เอ่อพ็อก
เตานี้ไปเอาบ้านเพื่อนลำยองมาป้าดอีจิ๊บ
Mamma, jeg likte ikke den.
เอออยากทราบว่าหั่นหรือยังคะอีน้อง
หั่นแล้วบางชิ้น
อืมกินก่อน นี่
Det er masse fett inni her.
น้ำจิ้ม
Puppet? Det er masse fett inni her.
Bare
Vilka? Og det. I
เรียกให้ไปปิดเพลงให้พี่หน่อย เข้าเข้า YouTube พี่ปิดเพลงให้หน่อยอีเหี้ยมันแดกลิขสิทธิ์กู เพลงนี่สำคัญกว่าเบียร์อีก
โอ้ย
อร่อยไหมเด็ก
เค็มหวาน
เค็ม
ๆ ไม่ลดลดเสียง
ทำไมมันเค็มอ่ะ
เซตตาเนียด
ไม่
พี่เบลล่า respect แดนนิดโอ๊ต
Mamma.
เอาโทรศัพท์ออกไป
Jeg var egentlig ikke sulten.
อย่ามันดูหมัวสปิสนะแซ่บหลายค่ะลูก
Year, is okay?
อืมอีจิ๊บมึงหั่นแล้วเหรอ
Mamma, kan jeg få vitaminer?
เออพี่นัท
กินข้าวไป กินข้าวไปอย่าเยอะ
ชิ้นเดียว
Kan jeg få vitaminer?
ไปนั่งนี่เนี่ย
ก็นั่งไปสิ เบียร์ยาย กินไปสิเด็กๆเอ้ยมึงท้อแล้วเหรอ
Vitaminer. I like it so much.
กินไม่ใครหิว
แซ่บหลาย
It's really yummy.
กลางคืน
But my sister thinks it's not fish, but it's not. It's vitamina.
อันเดียวบ่
Jeg må ha
ไม่ในนั้น
นี่
ในชั้นอ่ะมี
<laughs>
Yes.
ตายให้นั่งวิลเลียมนั่งผิดที่นั่งกับบัสเตฟานนั่งกับปูระ
มานั่งกับมาม่า
ระวังปูจะดูกุ๊กไก่อย่างเดียว
เออเออเออ
ปู
I'm your baby duh.
วัดเดกูพ่อปะ
มานั่งกับมาม่าดีกว่าไหม
No,
พ่อปะวัดเดกู
I'm your mommy duh.
Ja, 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 ja.
ย่อย่อย่อ
ตัวไม่ได้นั่ง
ปูไม่ได้สนใจ
ใช่ปูไม่ได้ดูเลย
อย่างเดียว
กูแกะอย่างเดียว
นั่งผิดที่ปะเนี่ย
เออร้านเลินไรไม่สนแล้วเด้อจ้ะ
เบลล่านั่งกับเอ่อมาม่าไหมเดี๋ยวนะ
เบลล่านั่งกับมาม่าครับ
มาจะนั่งตรงนี้
อ่ะงานเนี่ยเขากลับกล้องไม่ได้ด้วยโอ้นี่
Together.
สองคนนี่กิน
ไปไป
จะคุยกันหลาย
เป็นไร
เนี่ยดูมัน มันจะมุดเข้าไป
ไหนวิลเลียม ไหน
เนี่ยเจอที่
ไม่ได้
ซบ
เนี่ยทายแม่ตัว ทายแม่สิ
Yeah.
Euh,
ทายแม่สิ
Hello Hello, Alice.
มันใกล้เกิน
N'est pas là? On le
ปล่อยมันเถอะวิลเลียมเดี๋ยว
กระดาษไม่ปูไหน
Paper.
Paper what?
บัสเดฟาน
เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวป้อนมัน
Oh là là.
หั่นแล้วเนี่ยเอาแบบชิ้นเดียว กิน วิลเลียมนั่ง
ไม่กินน้ำซุปปะลูก
กินจ้ะ
อร่อยไหม
ใครเจอครอบครัวนี้นี่วุ่นวาย
อร่อยสุด
แต่มันร้อน
วุ่นวายทั้งร้าน
ไม่ได้
<laughs> ไปร้านอาหารวุ่นวายทั้งร้านนะครอบครัวนี้
เอออย่าไปไหนนะวุ่นวาย
ไม่ได้ซื้ออันนี้เกลือมาโอ้ไม่ได้ซื้อข้าวโพดมาว่ะ
หาอยู่แต่ไม่มี
น้ำน้ำลูก
คิดอยู่ว่าจะซื้อข้าวโพดลืม
หาอยู่แต่ไม่มี
อย่าหาไปที่ไหนนะ เด็กเต็มขนาดนี้ วิลเลียมไปนั่งนู่น
ไปแต่เขาก็ไล่ออกเอาจ้าเอา นี่ลูก ปูเอากุ้งอีกไหมอ่ะมันสุกแล้วบอกสุกแล้ว
ไป ไปที่ร้านเขาแตกหมด
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นก็อย่าสิใส่เถอะ
วิลเลียม
Putain, il est
วิลเลียม
งานถ่ายดูสิปูใส่ใช้ตะเกียบอ่ะ
แล้วอ่ะ
ฝรั่งใช้ตะเกียบครับ
ก็ใช้เป็นอยู่แต่
กินไหมแล้วแล้วเรามีน้ำจิ้มกันไหม
ใช้เป็นตะคีบไม่ขึ้นนะ
นี่ไง
เพราะมันมีตาเราไม่ชอบ
ไอ้คลิปก็มี
ไม่มีตา
ตา
แกกินทั้งต้มทั้งอันนี้เลยนะ
อะไร
Black one อ่ะ
เหรอ
ไม่มี
มันซุปแกบ่กิน
แต่วิลเลียม
มันไม่ใช่ตา
กิน อยู่แล้วอยู่หมัดแล้ว
กินหมูเนี่ย
ทางนี้จะเป็นคนแก่
เด็กกินได้หรอกลูกเจ้า
คนแก่คนแก่กินครับ
Then we need to wait for everybody if we don't want to eat anymore.
เนี่ย เออโซเฟีย มันกินบร อกโคลี
Alisa spisa mat, det blir du så fin mamma liker ikke. Du må spise. Den backen lille vän.
โกน
Skål på nytt år! Skål, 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 skål!
โก
Skål, skål, skål!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โกคนนี้โก
Det er
Hoiding.
หึ
Nåประมาณนาทีตัว
สามนาที
โอ้พอเต้ต้องสิบกว่านาที
พี่เบสไม่ได้กินพอดี
เอาไปตั้งไปโน่นให้เขาเห็น
ไม่ได้กินพอกัน
งานไปตั้ง
เรา
เอออ่ะ เออเออเออ
Like this one then.
แต่พริกย่างจ๋า
ไง
น้ำจิ้มมันต้องเติมพริกเติมกระเทียม
นี่
ร้านกินด้วย
มันกระเด็น
แกกินพริกไม่ได้เอาถ้วยน้อยมาอีกไหม
ก็ถ้วยน้อยก็เอาถ้วยวิลเลียมอยู่ไหนนี่ไง
มัน
ใส่
มันไม่ค่อยเคี้ยว มันต้องกินฮอทดอก
ใส่พริกกับ
ใครกิน
ก็เสร็จปู่กินอันนี้ แยกถ้วยกัน
It's not
ถ้วยหนึ่งเขาก็ใส่ซุปเขา
เอ้ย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 
กระเทียมสับ ก็กินหน่อยจะค
ยังไม่ได้กินเหมือนกัน
ำหิวหิว
อันนี้ไหม้แล้วนี่
อืม
คนเคยได้งาน
นะเออพี่เล็ก
วุ่นวายกันหน่อยนะจ๊ะบ้านนี้ครอบครัวใหญ่
ยังไม่ได้ชิมเลยสักอัน แต่ย่างให้คนนู้นคนนี้อิสเบลล่าไหมนี่
ถามจริงเถอะวิลเลียมจะไม่ดื้อสักวันเป็นไหม
Then you can blow that one.
ปูเอากุ้งอีกไหม
พอแล้วกินอย่างเดียว
But it's a
ไม่สนใจ
ไม่คุยเลย
I see.
ขนาดร้านนั่นเองไม่สนเลย
No, but it's not
กินไปหนูยังไม่ได้กินเลย
จานอยากนั่งใกล้นั่งไป
Burning fire.
หิวอ่ะพูดจริงนะหิวมั้งนี่
โอ้ยจิ๊บก็หิวมากเลย
And then you burn everybody.
Oi.
ยังไม่ได้ชิมเลยจิ้วไอจิ๊บ
Ja.
It is Bella. I gonna do like this.
เดี๋ยวจะชิมอันนั้น
Kom an.
ชิมหนาๆจิ๊บอะหมัก
Not on you.
Hva spiser jeg her?
มันเป็นยังไง
Mamma, takk for mat, mamma.
Her.
อิ่มแล้วเหรอ
มันตัวมันอ้วน
Spise.
อู้
Hæ?
Mamma.
Se der. Oi.
วิลเลียมคอมเป็นไง
You do on my sister?
ไม่อ้วน
Mamma, jeg
เค็มปะ
ไม่อิซิเบลล่า
แม่
ตัวเขาอ้วน
Takk for mat.
วิลเลียมอ่ะ
No, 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 no.
น้ำน้ำ วิลเลียมเหรอ
ไม่วิลเลียมกินไป
Hello, my darling, and it is Bella.
กินแต่ฮอทดอกเหรอ
กับหมูปูให้หมูไปชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวรอนะ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะกลิ่นในบ้านมันจะเป็นยังไงนะ
ไม่ถ้าใส่วุ้นเส้นเราไม่รีบ
ไม่ใช่อะไร
ก็ปูไงเร่งตัดเป็นไอ้นั่นปู
ปูเอาไหมเนี่ย ปูเอาไหม
น้ำซุปจืดป่ะทำไมจืดป่ะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ชิม
ไม่น้ำซุปที่ทำอร่อยแล้วนะ
ป้า
เธอถามเราเหรอ
เวลาแม่ละเดี๋ยว
ใช่
ป้าป้า
ใช่เราชอบ
แกมีอยู่
Nei, det er ikke.
เอาไหมใครใครจะเอาวุ้นเส้น
เฮ้ยจิ๊บมันใส่ไอ้นี่นี่ว่ะไอ้
ในนี้ก็มี
Ja.
เออมันเลยมันเลยจืด
ไม่จิ๊บเพิ่งใส่เมื่อกี้
ใช้ตะเกียบเลย
น้องจิ๊บในซุปอร่อยไหมจ๊ะ
เอาเองเดือ
อร่อยไหมน้ำซุปอ่ะ
หวานเป็นหนึ่ง
ป้าไม่ได้ใส่น้ำตาล
หวาน
หวานผัก
โซ
ไม่จืดหรอก
จืด
ธรรมดา
กินเค็มบ่โซเฟียมันกินบรอกโคลีไง
เดี๋ยวอันนี้เข้าใกล้ๆสิโอ้ย
โซเฟียอย่าระวังน้ำร้อน
โอ้ยร้อน
เนี่ยใส่อัน
อันนี้กินเบาๆบ่ตีงเลย
Vad?
ไหนที่ไหนนะ
ดาวไม่ใช่ไหม รามีอยู่ เอาเนี่ยอันตรงนี้มันอืดหมดแล้วไง
เอาถ้าอย่างนั้น
เอาก่อนแหละ
แม่ทำไมเส้นมันใหญ่ไส้อยู่
เส้นวางนานไงวางนานไง
อาจารย์มันอืดไงเข้าใจไหม
แล้วไม่เอาใส่จานตัวเองวะ
ใส่แล้วใส่
แล้วกินจุดจู
จุกแล้วเหรอ
ไม่วุ้นเส้น
อ๋อหมูอย่าเพิ่งจุกด้วยลูกทำเยอะอยู่นั้น
เยอะอยู่ไหนชิมก่อน
หมักใส่อันนั้นปะเนี่ยฝั่งนี้
หมักใส่ไอ้นั่นปะ
ใส่เลย
ไอ้อะไรนะที่ว่าเรา
ซีอิ๊วขาวเนี่ยไม่มีเลย
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่
กินกุ้งแบบไม่ต้องปอกเปลือก
อะไร
เคี้ยวไปเลย
เบลล่าน้องอยู่นั่นไหม
นู่นแหละกูจะป้อนมันทีหลัง
คิว
งานคนเคยเล่นตัววิดีโอไหมไอ้นักเชียงล่ะ
ห่วงห่วงห่วงแต่วิดีโอห่วงห่วงห่วงยิงๆเลย
แล้วทำไมไปวางอย่างนั้นแล้วจะมองเห็น
เห็นเห็นนี่มองผ่านกระจกเอา
มอกลับเลยกลับห้องมาเลย
เก่งไงเรียกว่าคนเก่ง
เออพี่เบสเอา
ปู่นี่ไม่คุยจริงๆเลยจริงจัง
เรื่องเยอะกว่าเด็ก
ปู่นี่จริงจังมากเลย
อืมจะกินจะพูดเลยนะกินอย่างเดียวน่ะ
อย่าถามบอกบอกอย่าถามอย่าถามกินอยู่อย่าถาม
เรื่องปู่นี่จริงจังจริงๆไม่เราไม่ได้กินแบบนี้นานแล้ว
จะกิน ไม่ปุ้ยไอ้โรเบิร์ตมาไม่กินอาหารไทยนะแต่โรเบิร์ตมากินเยอะนะพี่บอกก่อนนะ
โรเบิร์ตไหนโรเบิร์ตติมาเขากินอย่างนี้เหรอเหรอ
แต่แกะไม่ได้
ที่ทำมันกิน
Skal du ikke spise du, da?
แกะกุ้งหายหมด เลย
Skal du ikke spise du, da?
พ่อแกไม่เคยกินอันนี้นานแล้วตั้งแต่ที่ไทยหรือเปล่าแกเลยจัดเต็ม
อิ่มแล้ว
กินก่อนกินไปกันให้หมด
เบียร์ทำไมเธอไม่กินอ่ะ
มันไม่ชอบต้องกินมันเผ็ดจัดแล้วเอาโค้กให้แม่หน่อยอันนี้มันจืด
ไม่กินโค้กด้วยเป็นไง
Det er ganske tomt det der.
กุ้งนะมันสุกแล้วสุกจนเหี่ยวแล้วแต่
Du må,
ละตุ่นนะ
du vet det du kan gjøre hvis du kjøper det, ha det inni flyet. Ikke i bagasjeflyet.
มันกิน
อย่าอย่า
Så slipper du å veie det.
เคี้ยวที่ไหนล่ะถ้าไม่หั่นชิ้นน้อยๆอ่ะกินเป็นฮอทดอกอะ
Neste år, skal du til Thailand neste år, Gitt?
อืมขั้นเช้า
Skal du være med meg?
ขั้นเช้า
Frank sier det at du, du kan være med meg.
อ๋อ maybe I don't think so.
Det er så skummelt å ha det for det, for da får de hei- hjemlengsel.
อะไรจะหมดนี่ต้องกิน
Ute første gang jeg var med Pedja, og hun fikk hjemlengsel, ville ikke tilbake til Norge.
Skål!
Skål!
Skål, skål, skål!
เดี๋ยวไม่ได้เอาอะไรมากินเลย
อยู่ในวายหมด
เดี๋ยวกินก่อน
ในเบียร์
Må bare filme det inni der, da.
Ja, filmen.
เสียเลยไม่มีใครมองเห็นนอกจากนี้
อ่ะตั้งใจกินขนาดนี้ ไอ้บิด ทำบาปทำกรรม
ไม่ชอบ
เฮ้เฮ้กดเดโรสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ปู่กดเดโร Happy New Year หมดอาหารกันแล้วก็ได้เวลากินกันแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้เวลาของผู้ใหญ่ละค่ะ เด็กน้อยกินขนม เด็กน้อยกินอะไรคะบราวนี่ล้างคอค่ะบราวนี่ล้างคอ เอ่ออาหารน้ำล้างคอผู้ใหญ่ น้ำล้างคอเด็กไม่มีแอลกอฮอล์นะขวดใหญ่
โอ้ย
no แอลกอฮอล์ ใครอ่ะ
เอายาย เอายายสวัสดีค่ะ ฉลองปีใหม่กับเด็ก
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ๆ ฉลองปีใหม่กับลูกหลาน
Yummy.
สวัสดีปีใหม่แม่
I think it's like something like
จะลองกับลูกหลาน
make like like
เนี่ยดู ดูลูกหลานเต็มเลย
Oh, that was good.
สวัสดีค่ะ
จ๋ามันจะเมาแล้ว
That was good.
เห็นปู่ยัง
เอ้ยวิลเลียม
Nam nam.
เห็นปู่กับพี่เทียม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ้านลูกนัดเองค่ะ บ้านนัดจ้ะคุณแม่คะอีกนานค่ะ โควิดยังอยู่กันนั้นได้ตัวใครตัวมัน
แม่ต้องถามว่าโควิดเมื่อไหร่จะหาย
ป้าเขาไม่เปิดเลยจ้ะโอ้ทำมาหากินกันยังไงเนาะบัตตานี ป้า
เจ็ดวันอ่ะวัน
เยอะเลยเยอะเลย
นั่นน่ะ
Bestefar er drikke.
Jeg ikke på å drikke nå.
ลูกชายพี่นะ
Jeg har ikke lov som
ไอเบสไงเบสไงเบสอ่ะ
Sånn.
เนี่ย
จบแล้ว
บ้านนี้ลูกหลานเต็มเลยอ่ะ
Pappa stol der Pappa
Ikke her.
Pappa stol der
Nei, jeg går opp og kommer ned til jeg.
Ja, men det kommer
Jeg tar meg opp og tar meg gammeldags.
Kommer Bjørnนะ
Du være med opp her, så tar jeg gammeldags.
Pappa Pappa kommer Bjørnนะ
Jeg kommer ned igjen.
Bjørnนะ
Kommer jeg kommer jeg ikke ned.
มันไปยืนหน้ากล้องไปยืนใส่กล้อง
Nå, Polen, Polen.
อะไร
ฟูดหู
Du være med, med bestefar opp.
ไปวิลเลียม
เวลเลียมโกแมนปฏิฟาตะโกอุปฏิฟา
ใส่
Du være med bestefar.
ไปว่าอะไร
บลีแมท
โอ้บลีแมท
วิลเลียมวิลเลียมนู่นบลีแมทบัตเตอร์ฟลาย
Mamma.